สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเรียกกับ ThunvaOfficial นะ วันนี้มากับคลิปเรียวๆสั้นๆนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผม Honda CB ห้าร้อย X นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด สีแดงนะครับ วิ่งอยู่ สามหมื่นสามพัน โลนะครับ นะคันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะนะครับ สภาพรถโดยรวมก็คือพร้อมใช้งานนะครับนะโดยรวมก็สวยนะครับ เดี๋ยวพาชมอะไรแต่งรอบคันนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผมแล้วก็ตัว บาร์จับโทรศัพท์แต่งนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม แอล อี ดี แล้วนะครับ สีแดงนะครับ มีพร้อมกับ แหลกท้ายแล้วก็กล่องหลัง มาให้เรียบร้อยนะครับนะมี balance แฮนด์นะครับมาให้นะครับ ตัวจับมือถือเรียบร้อยนะครับ ตำหนินะครับตำหนิก็ ตรงนี้ก็จะมีสีหลุดนะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ วิ่งอยู่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม สตาร์ทใช้เดียวติดนะครับ ไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ แน่นๆนะครับ เดิมๆนะครับผม นะใครหาอยู่นะครับ ราคาหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวรอดูรายละเอียดดาวผ่อนนะครับ แล้วก็ราคาสดนะครับ ได้ที่ใต้คลิปนะครับ นะ ก็ใครหายไปใช้อยู่นะครับ อย่างหน้าก็ตามสภาพนะครับ อย่างหน้าก็ยังแข็งแล้วนะครับ มี เนี่ยตามสภาพนะครับผม ใครไม่ซีเรียสนะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ใครซีเรียสก็เอาไปเปลี่ยนนะครับ อีกทีหนึ่งแต่ยางหลังยังใหม่อยู่นะครับ ยังใช้ได้อีกยาวนะครับ โอเคนะครับ โดยประมาณนะครับผมชมรายละเอียดดาวผ่อนได้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครหาอยู่บอกเลยว่าราคาเอาเร้าใจแน่นอน บ๊ายบายครับผม